จ้า สวัสดีค่ะแม่น้อยช่องแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ วันนี้แม่น้อยจะพาเพื่อนๆพาท่านผู้ชมออกตลาด เพื่อนเวียดเวียดเวียดนาม เรียกไปเอาปลา ไปเอาหัวปลาไซมอนเขาขายซูชิ ร้านซูชินั่นแหละ ที่แม่น้อยไปกินวันนั้นนะ ที่แม่น้อยเอาใบกระเทียมป่าไปให้เขา แม่แม่น้อยอยากได้หัวปลา เพราะปกติหัวปลาเขาเขาไม่ใช้อะเนาะเขาก็แจกคนนั่นแหละแจกเพื่อนๆนั่นแหละ เดินออกตลาดกัน ไปด้วยกันนะคะ บ้านนี้ สวยมากห้อยระยะเลย พูดนะ ขอถ่ายหน่อยนะ โอ้สีม่วง สีม่วง ขอบดอกสีขาว ขาวสีเนื้อเนาะ สวยจัง สวยมาก ดูนะ โอ้ห้อยเป็นเครือมันนะ อ๋อแต่ละคนละชนิดกันอ๋อแม่น้อยลืมดูเป็นคนคนละชนิดกันเขาปลูกสองชนิด เขาปลูกสองชนิด เขาปลูกสองอย่าง ข้างบนเป็นเป็นดอกข้างข้างล่างเป็นเป็นเครือเป็นเถา จ้ะจ้าแม่น้อยเดินพาเดินต่อ เดินต่อจ้าเดินต่อ ใกล้จะถึงร้านซูชิละ ร้าน เพื่อนเวียดนาม ชาวเวียดนาม พาเข้าห้างแม่น้อยพาเข้าห้าง เดินลงบันไดเลื่อน ถึงแล้ว <coughs> ถึงแล้วร้านซูชิ ถึงร้านซูชิเพื่อนเพื่อนชาวเวียดนามแล้ว อ๋อตอนเช้าเช้านี่ ลูกค้ายังไม่มี ซูชิอร่อยค่ะร้านนี้อร่อย ฮัลโหลฮัลโหล เด็กคำมายาย นี่ค่ะ ได้หัวปลาได้พุงปลามาละเนี่ยคงได้ ได้ทั้งพุงมันนั่นแหละเนี่ย แดนมาเกนโอโซ มาเกนโอโซ
Nei, ikke magen.
โอ้ไหนโอเคเด็ดเด็กบรอ เนี่ย เวนลิบรอ Tusen takk อืม ได้เยอะเลยค่ะหัวใหญ่ๆพาเดินกลับได้หัวปลาละ พาเดินกลับขึ้นเนิน ออกหลังร้านเขา ไม่ออกหน้าบ้านออกออกหลังออกหลังบ้านเขาหลังหลังร้านเขา เดินต่อจ้าเดินต่อ แม่น้อยแม่น้อยพาออกมา เดินทางทาง อีกซอยนึงอีกอีกอีกถนนเส้นนึง ทะลุถึงกันหมดเลยเลยค่ะ ทะลุถึงกันหมด ลมพัด รถจอดไหมโอ้จอดจอด ลมพัดเย็น เย็น หน้าเย็นตาแม่น้อยยังไม่ชินกับอากาศ อากาศยังเย็นอยู่อากาศ เท่าไหร่สิบหกองศา สิบหกองศาที่ ที่เนี่ยค่ะที่นอร์เวย์ อากาศมันก็มีแดดนี่แหละแต่ยังไม่ทัน แดดยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน ตอนนี้ก็กี่โมงอ่ะสิบโมงเช้า สิบโมงนะคะ สิบโมงเช้า ออกมาทะลุซอยนี้ มาถึงห้องแล้วจ้าเบิงเบิงไปน้อยสิเทเบิงได้จากหัว เพื่อนเวียดเพื่อนชาวเวียดนามให้กี่หัว เบิ่งก่อน ก็นี่ไงที่ว่าท้องท้องว่าไม่ได้มันก็ได้มีนำมานี่ไง อ๋อเขาไม่ดูเขาไม่ดูเขาไม่ดู เขามีท้องด้วยเนี่ย ท้องปลาแซลมอนก็มีด้วยมันเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย มีท้องมันพร้อมพี่นะ ถึงว่ามันหนักอ่ะหนักอยู่ นี่ไม่น้อยไม่ได้ นึกอยากกินอยู่ต้มหัวปลา ต้มยำหัวปลาเนี่ย หัวสามหัว ใส่พร้อมบ่แม่นใส่อย่างก็ พุงพุงปลาแซลมอน ท้องมันนะ ว่าผิดว่าถูกเนี่ยท้องอะค่ะ ท้อง นี่ไง อ๋อแสดงว่าเจ้าของ คนเพื่อนไม่ได้ดู เพื่อนไม่ได้ดูว่า นี่ นี่ไง สามหัว จะถามน้องดาน้องดาจะเอาไหม ปลาไซมอนสดๆเขาทำซูชิ เขาไม่ใช้หัว นี่ถ้าซื้อเขาก็ก็ มันก็แพงนั่นเลยนะถ้าซื้อตาม ห้างร้านธรรมดานะ เนื้อเยอะเลยอู้ยเพี่พี่น้องจ๋า
ซื้อเขาไปซื้อกินอยู่หัวละหกสิบ
เนื้อหัวละหกสิบเลยอ๋อเขาขายตามตามตามร้านน่ะเหรอ
ร้าน
โอเค
แต่ตามร้านมีมีร้าน
โอเคที่เขาขายปลาสดนะเขามีขายถ้า ดังนั้นก็แพงนั่นแหละ อี เนื้อเนื้อเนื้อลายจังเฮียพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้อหน้าที่ต้ม ที่ต้มยำเดี๋ยวคลิปหน้าที่ที่ต้มยำก่อน ต้มยำมีข้าวท้องเฮียมีเฮีย เฮียไม่ไง
ดีจังเลยเนาะ
พุงท้องปลา
หัวบักใหญ่ตัวนะ
เฮีย ตัวบักใหญ่นึง แบ่งเอาไว้ให้น้องดาหัวหนึ่ง แบ่งไว้ให้น้องดาหัวหนึ่งเขาจะเอาเบี้ยผักมาให้ ต้มยำ ล้างท้องท้องปลาก่อน ล้างท้องปลาก่อน ล้างสิได้ทอด ไม่อยากไม่อยากกินทอด กินกับส้มตำแล้วว่า ล้างน้ำเกลือ จ้าแม่น้อยก็จะขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ